หมอบ เล่าว่าน้ำ เล่าว่าน้ำ เอาหน้าตั้งน่ะ ตั้งตู้น่ะน้ำมา
น้ำ
ลื่นบ่ปอแจ้งกำหนดเล่าหมดละหรอ ลื่นบ่ปอแจ้งน่ากว่าเลยอ่ะ
อืมนี่ละมันถึงนะ ใจเย็นใจเย็น แต่นี่ผ้าขาวนี่งามเย็น
ผ้าขาวล่ะ
ผ้าขาวค่ะ พ่อมันนี่นะ
เดี๋ยวมาปล่อยเพ่บอกละกล้องมัน
อืมแต่แต่ อืมเตี้ยนะอาจารย์อยู่ฮะแน่ อาจารย์ก็ว่า
อาจารย์เสียงอาจารย์เหรอ
เสียงอาจารย์เนี่ย
มันไปให้กันไว้ละ มันไปให้กันไว้ให้กินนะ
ว่าให้นั่นนี่ว่าอาจารย์ผมบอกกันนะ
อาจารย์บอกเขาเขียนว่าอาจารย์กับกับอยู่ฮะล่ะ
รู้หน่อยพี่อาจารย์แหละ
เดี๋ยวบังกล้องก่อนนะอืม
เอา
แต่ตั้งงานแล้ว
สันมาใจวะนะ
โอ้ยไม่สันนะ แกก้มเลย ไปไปงาม ไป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 
เฮ้ยอย่าต่อยหมอกกูนะชันชันชันนะ
ไอ้มูลมาแก้สัน
นี่มาลูนี่ลูนี่งามนี่ เออลูนี่งามกะลูนี่งามแล้ว นี่บางแต่แต่แต่ลูนี่กำลังงามนี่ นี่นี่กำลังงามแล้วนะกำลังหมูเนี่ย นี่ละ นี่ นี่
ไหนไหนนี่กูเนี่ยนี่กูเนี่ยกูเนี่ยกูพอหางมันออกนะ
นี่ ระเบิดมีแล้วนะตุ้มลงนะ
กูพอหางมันออกนะ
ฮะ
กูเนี่ยนี่นี่
หางนู้นหน่อย
เดี๋ยวถึงเวลาแก่เนาะ
ถึงเวลาแล้วพลังขยอกแหละ
นะขวัญขวัญ
เออ
หางบ่ออก
เออ นี่มี
เออกูเนี่ยกูเนี่ยนะกูเนี่ยกูเนี่ยหางออกมาเนี่ย เออนะเออ
เออ
เออเออ
แน่นอนแหละ อาจารย์เนี่ย
ชอบนะเฮ้ยเดี๋ยวก็เอาไปต้มมืออ่ะ
แล้วก็บอกคัดกล้องอ่ะ
มืออย่างนี้ห่างกันนะ เอามีห่างก็
แล้วอาจารย์บอก
ถ่ายไปคู่แกนกันเหรอ
มีห่างก็เออมีห่างนะ
คัดกล้องแล้ว ไม่มีของน้ำอ่ะ
กบมีหางนะ
นี่งามเนี่ย
หางงามก็ ไปต้มมืออ่ะ ต้มมือเออมันมีหางนะ
ตุ้ม
กบมีหางเออกบมีหางนะเนาะ เนาะหางก็เออ
แค่นั้นเหรอหางนะ
อาจารย์ของไหน
ไหม
สีมันงามอ่ะสีเนี่ย
เออมันก็งามขึ้นมาตอนนี้พอมันสีเบิ้ลนะมันตัดออก
ไล่น้อยเอาว่ามันเดี๋ยวไป
งานมัน วางแท้วางแท้
ไอ้น้อยนะ
ถึงมันทบมันยาว
ไอ้ที่ตันมาไอ้น้อยผี
กล้องอยู่ลายเพชรยังก้มมาปื้นมันไหน
ตันมาน้อยผี
บอกบอกก้มบนบน
ฟังได้ถ้ามันถึงมัน อืมมัน
ผีไม่ได้เผาเนี่ย
เดี๋ยวใจเย็นล้อหางพุ่นกับลังตาพุ่น แล้วเอาแดดกันหมด ยังยังยัง มีหมดละ
เจ็บ จับเจ็บอยากไปว่าจับ
วางแท้วางแท้วางแท้
เจ็บ
ห้าวหน่อยไปห้าวนะ
ไปเอาไปเอา เอาละผ้าเปิดละ จะลงมีหาง
มันแตกหมดเนี่ยแตกหมด
สายมันมีตัวเอีย
มันตั้งมันตั้งนะ
เหลือพลังก็นะคนไทย พลังนี่ยังออกเล็กกิน
สวยงาม แต่นี่
รับ
เออ
ยังยังอยู่
ยังยัง
ยังไงน่ะ
รับปุ๊ด
คนคนนี้ออกกันไหน
พูดไปใหญ่
พูดดิ
สายต่อประสู้บนกัน
บ่พูด
พูดแล้วเนาะ
ดับไปแล้ว
ขวนอยู่หันแน่
ดับ
รับเกียร์น่ะฟัง
ดับอย่างแน่
ฟัง
ขาดกันนักเนี่ยว่ามันเอาติดกันหมดอ่ะ
ควันมัน
เสียสลาวัฏการเนาะ
ไม่ใช่สองสาย
สร้างไว้อย่างไรสองสายอ่ะ
เออสายรอบขึ้นบนผมสายด้วย
เล่นรอสองกันสองก็ยกก่อน
ยันแน่
หมดกับล็อก ต้องมีสายล็อกอ่ะ
อากมลูกควายมา
ขายคนใจเลย
หลังเอาแกนกมาตาก
อันนี้ขึ้นมาเด่น
แค่นี้แค่นี้แก้มือ
ไอ้น่ะกันได้น่ะ
หกร้อยอ่ะ
กันหกร้อยก็ได้
หกร้อยนะ กระดาษแผ่นสามบาทก้อนนั้น
สามบาทนะนี่
บอกว่าถึงกระดานเขา ถึงกระดานเขาหกร้อย
กามุ้งกามือมนะ
กามือก็สามร้อย
พ่นสียา
ขาวไว้ไหน
<laughs> หลุมนะ ทำงานนะเป็นจงหน้าฝนนั่นแล้วเนี่ย หน้าฝนลูกค้าผมมีก็ไปทำงานอย่างนะ อยู่มาโฟนเนี่ย
เอาเนี่ยเนี่ยเนี่ยใช้หมดเนี่ยเนี่ยหมดเนี่ย
ร้อยหมดเลยครับแม่งสาม
มัดมัดเนี่ยกระดาษ
แม่ เป็นไหนอ่ะ
แสนนี่นะกินอันฟ้ามาไหนนะ ไป จากสาวก็เป็นสองแสน สองแสนสองล้าน
เดี๋ยวบอกนะถ้าบอกก็ชุดนะ
พอดีไหนไหนแซ่บไปนะ
จุดเลยนายจุดเลย
ยังบ่รู้ยังบ่รู้เนี่ย
เราไปกำของลุงกำไหม ไปทำเดี๋ยวป้า
ปันแล้วก็ปล่อยอย่างนั้นมา
โอ้เมื่อเช้านี่หายนะนี่ผมไม่ถุง
ขึ้นคำเดียวน่ะนะ ลงละ
เอา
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 เอา ตูนเลยนะตูนเลย
มันขึ้น
แต่นี่ให้ลงเข้ามาวันนั้นเนอะ งาม
โจเขานี่ออกแล้วก็น่ะไม่อะไม่บ่ได้ออกแล้วล่ะจูดนะ
พิสนามพิสนาม
ถูกอ่ะ
ไปได้จ้ามันของมันขึ้น
โอ้ย
เราเอ้ย
เอาขยอกกันนะ
แกนี่หางต้องดีดิ
มันบนนี่ที่มันเขาครอบผมก็แม่ ฮัลโหลเป็นจีบจับเดี๋ยวสิบสามที่รับสนาม
แกตะกี้ของแกบดีไง
เอาขย่อง
เนาะเฮ้ย
ตั้งเปียวตั้งเปียว ตั้งเปียวเลยตั้งเปียวเราเฮ้ยตกไหนมา
เออน่ะจังเลย
ตามมา เนี่ยโดนแดด ต้องแดดอย่างเงี้ยเนี่ย
ที่เขากล้องหน่อยเขากล้องบนรองเท้าไอ้ นี่รัดแม่ไปแล้วบนรองเท้าบนไหน
หน่อยก็ตีบนก็ตีอะไร
กองเชียร์นะครับ
เสียของเจ๊ แกได้กินแหละ
ถ่ายคนถ่ายคน
เออเนี่ยเราสวนมา
ยางคัดเข้าหน่อย
เอาใส่ไปหน่อย
พกหนอเอามีเอาผ้าไม่เอาอ่ะใส่ไปเลยนะ
พอแล้วกล้องพอผมหมด
เอาตึงๆนะ
น้อยนะ แค่ผู้ส้มนี่นะมันเหงา ไอ้สิตันมาน้อยผี
ถึงว่านี่พอพอนี่ขึ้นนะ เขาบอกก่อนนะ
มันจะแตกเร็วนะ
เอาเอาปล่อย
ซื้อซื้อ
นี่มันตั้ง
ตั้งมันตั้งเดี๋ยวพลังก็นะคนไทย พลังนี่ยังออกเล็กกิน
สวยงาม
คนเนี้ยเป็นจังหวะ
ไม่ใช่สองสาย สายล็อก สาย ต้องมีสายล็อกอ่ะ
ผมไหวไหม
เอาหน้ามาหน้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 ามา ให้แล้วเอาบ้อง
กลมร้อยดิ
อันนี้หลายปีครับ
ดูขึ้นมา
หมูมัด
นี่นี่ เฮ้ย เข้ากล้องน่ะ
ก็มาเอาก็มาข้าง
อ๋อ มัดเนี่ย
รอบรอบ
ข้างนอก ข้างอะไร
ขวัญมาแล้วคิดไหม
ที่คนขาวพอนี้หัน
เอาตุน ตุนเอาหน่อยเขายัดขับไว้ขึ้นมาตรงมาได้
ตัวตึงเนี่ยตัวตึง
เออ ลูกก็ว่า
รถแข็งก็นี่นะ งามงามกันนี่
ทุนสามสามชุด สี่ชุด เออย้ายย้ายเลยงาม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 
โอ้สัมภาษณ์ได้ไหม
พี่น้องไปกับปอละ
ช่วยเขาจิ๊ดว่ะ ที่หน้าเพิ่มเงาน้อยก่อน
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ
ขึ้นนอนก็ว่าขึ้นนอนขึ้นตั้งก็ว่าขึ้นตั้ง
ดีนะ ย้ำก็ดี ได้หางจะหางเงาอยู่
นี่หมูสองชงเข้าประกวด
ชงเข้าประกวด อันนี้จี้เหรอ
โอ้มัดลุดมัดลุดเดี๋ยว
ไก่กันนะน้อย
ไอ้แม่น้อยอย่าจุ่มมัน
อันนี้มัดอันนี้มันมาได้อย่างก็เนี่ย
หายมัน
เนี่ย
มันจิตต่อหนาจ้อง
เออมันนี่บดแดงนะ
จะถึงเพียบ
ทุบกับนี่เราต้องลูกกันไปได้
เลินบุดดึงมาเลยนะ
บ่บึดยุดไปเหมือนเหมือน
บอกแกกันนะกี่มันแต่กันนะ
ไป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 
งามงามเลิกเลิก
ดู
เดี๋ยวแตกหางเงา นี่มันเงาบ่ว่าใส่น้อยนี่ถูกน้อยอ่ะข้ามหก
ข้าม
ช่วงมามาลุ้นได้ทีนึงแล้วนี่
ผ่านนี่จีแตกไอ้โอ้ขอนอยู่ ลงมาแล้ว
มันพาละพาละหางงาม
มันรักอยู่ได้นะ
ควันดับ
มามาค่ะ เอาเอา
ขอคนมันดำในหันหนอ
ปัญหา มันนักมันไหล แล้วมันแดง ก่อนเอาห่างก่อน ฟังฟังหันกันเนี่ยนะลงแล้วเอานี่ นี่
อันนี้ได้เป็นร้อยนะ ตลามกอยู่คนเดียวห่างเลย
แต่พูด ยังยังยังห่างยังห่าง ยังสองแป๊บพุ่น พุ่นห่าง ยังบ่ลงเดี๋ยวห่างยังบ่ลงเดี๋ยวลุยลงเล่า ลุยเล่า เออ ยังนะยังนะควันนะ
สืบสานประเพณีของมาเก่าไว้นะ แต่บ่มีใครใครเงี้ยใครทำเลยนะ
เราเราตาเนี่ยกลมนี่มากี่ปีแล้วครับ
หลายปีแล้วตั้ง สามสี่สิบกว่าปีแล้ว ตั้งเป็นเณรมา บวชเป็นเณรมา
อืม
ฝึกทำก็เป็นเณรมา ถ้า ลูกเดียวกันวัน ถ้าติด ถ้าช่วยกันทำกัน วันสองสองลูก ต่อวัน มันต้องเตรียมกระดาษเตรียมไม้เตรียมอย่างไว้ถ้ารอ
มันมีรูปแบบครับ รูปแบบหมายถึงว่ารูปแบบเนี่ยเป็นกลมเป็นเหลี่ยมเป็นอย่างนี้นะครับมีก็
มี
อืม
คือต้องติด แบ่งให้มันลงตัว
อืม
ตัวมันต้อง สามสิบแผ่น
อืม
ข้างบนสิบห้าแผ่นข้างหนึ่งสิบห้าแผ่นมันจะลงตัวหกสิบแผ่นเลย มันจะได้แต่พอดี บ่ต้องแบ่งมันติดเป็นผืนเลย
อืม
ผืนละด้าน
ติดติด
ด้านละหกละหกละหก หนุ่มบน
อืมมันก็ยังง่ายหน่อยครับถ้าเป็นเหลี่ยม
ง่าย
แต่ถ้ากลมนี่ก็คือต้องใจศิลปะต้องต้องมีสูตร
ยากมันติดยากมันต้องมันกลม อันมันบ่กลมอ่ะ ครับ ไล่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  ถ้าเป็นเหลี่ยมมันติดง่ายมันเข้ามุมเข้ามุมเข้ามุมเลย แต่มัน
ไอหางกลมนี่เนาะตา
ต้องตัด กระดาษ กระดาษ เงินมาตัดแล้วมาต่อกันข้างนอกครับ อันปันนี่ไว้
มัน
แล้วหนังยางก็ใส่
มันเป็นเหมือนลูกเล่นมั้งครับเหมือนเหมือนกับ
ครับ
การแสดงอย่างนี้เนาะ
เออลูกเล่น
มันเป็นการโชว์ความสามารถ
อ่า ลูกเล่นเอาหางออกบ่ออกปล่อยบ่ปล่อยนะบางคนบ่ชอบหางก็บ่ใส่ แล้วแต่คนชอบบ่ชอบ ถ้าใส่หางลงนี่มันงามหน่อยแต่มันหนัก ตอนนี้อยู่บนนี่มันหนักน้อย ถ้าใส่หางมันจะลง มันจะลอยเร็ว